Raptor ราคาไม่ถึงล้าน คันนี้คือรุ่น xls 4 ประตูยกสูง ลูกค้าจะเชื่อไหมคะ เชื่อส้มโอเถอะค่ะ คันนี้คือรุ่น xls 4 ประตูยกสูงจริง ๆ ค่ะ ราคาจำหน่ายที่ 934,000 บาทเท่านั้นเอง ได้ชุดแต่ง wide body แบบคันนี้เลยค่ะ ไฟด้านบน LED 3 จุดแถมฟรีให้มาพร้อมกับกระจังหน้า จัดทำทรงกระจังหน้าสีดำด้านแบบเดียวกับ Raptor เลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าเห็นด้านในไหมคะ ไฟบาร์ซ่อนอยู่หลังกระจังหน้า จะเป็นไฟ LED สว่างตาแตกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้าแคมปิ้งหรือว่าเข้าไปในป่าที่มันมืดสามารถเปิดได้เลยอันนี้สว่างมากๆ ติดตั้งฟรีให้ไปเลย กันชนจัดทำสีดำด้านตัดด้วยสีดำเงาแผงสีบรอนซ์แบบเดียวกับตัว Raptor แท้เลย ลูกค้าจะได้ตัว wide body ไปด้วย ยื่นออกจากตัวรถประมาณข้างละ 2-3 นิ้วเลย อัปเกรดไฟคู่หน้าให้เป็นไฟหน้า Matrix LED เหมือนตัวท็อปเลยค่ะ Raptor เป็นแบบไหนเราจัดคันนี้ให้เหมือน Raptor จริงๆ เพิ่มเติมแสงสีแดงใส่เข้าไปให้ลูกค้าด้วย เปลี่ยนเป็นแสงสีน้ำเงินได้ด้วยลูกค้าสามารถเลือกได้มี 2 แสงค่ะ แสงสีแดงแล้วก็แสงสีน้ำเงิน ไฟ daylight ที่ติดตลอดเวลานี้ อันนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมนะ จะเป็นแสงสีส้มแบบนี้เลย เวลาเปิดไฟพามากกระพริบนะคะ ก็จะขึ้นแสงสีส้มแบบนี้ แต่เวลาที่ลูกค้าวิ่งตอนกลางวันเป็นแสงสีขาวปกตินะ ไฟตัดหมอกเห็นไหมคะ ตัวนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้นะ เป็นแสงสีขาวเป็น LED สว่างชัดเจน อัปเกรดเป็นแม็กขอบ 22 เลย ออฟเซ็ตลบ 44 เลยทีเดียวนะ จับคู่กันกับยาง RT นั่นเองค่ะ ดอกยางลูกค้าจะใหญ่ ๆ ให้ความออฟโรดมาก ๆ นะคะ ซึ่งใส่แล้วเท่จริง ๆ เลย หน้ายางอยู่ที่ 33คูณ12.50 เป็น RT นะ เปลี่ยนตัวปีกนกให้กับลูกค้าใหม่ด้วยค่ะ เพราะว่าเราจัดทรงให้เท่ากับ Raptor เลย ด้านหน้า 1 นิ้ว ด้านหลังเราไม่ยก เวลาที่ลูกค้าใส่แม็กยางไซส์ใหญ่อะค่ะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนปีกนกอะจะกินหน้ายางเนาะ ตัวนี้เราก็ป้องกันการกินหน้ายางได้ดีเลยค่ะทำไมเราถึงเลือกใช้ล้อขอบ 22 ที่เป็น offset ลบ 44 และใส่ยางใหญ่ เพื่อจะทำให้ยื่นออกจากตัวบอดี้รถประมาณ 2-3 นิ้วเลยทำให้รถลูกค้าดูดี มีมิติมากขึ้นหล่อทุกมุมติดตั้งไฟท้ายแบบ Raptor อะคริลิกคำว่า Raptor ติดตั้งให้ อันนี้เบิกของศูนย์แท้ให้เลย ในส่วนของตัวกันชน อันนี้คือกันชนเดิมๆของรุ่น XLS นั่นเองค่ะ ตัวรถที่เราแต่งให้เนี่ยลูกค้าจะได้feeling การขับขี่เหมือน Raptor เลย ชุดแต่งมูลค่าหลายแสนอยู่ในรถคันนี้ รถ XLS ลูกค้าดูมีมูลค่าขึ้นเยอะเลยสำหรับคันนี้นะคะสมบูแถมฟรีให้รอบคันเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบ Raptor Wide Body ราคาไม่ถึงล้านนะคะ ก็สามารถเลือกชุดแต่งแบบนี้แล้วก็รถรุ่นนี้ได้ นั่นก็คือรถรุ่น XLS นั่นเองค่ะ มาแต่งสไตล์ Raptor Wide Body ถ้าสนใจยังไงทักหาส้มโอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ